ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยคีย์บอร์ดข้าวเหนียวมะม่วง LOGA X DURGOD กำลังเปิด ไอ ซี อยู่ และ Qwertykeys ค่ะ ออกภาพมา spoil QK100 ที่คาดว่าจะมีจอ LCD มาให้ด้วย บอกเลยว่าในคลิปนี้ป้ายยา News สำหรับชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดไม่ควรพลาด จะมีอะไรน่าสนใจอีกนั้น กดไลค์กดติดตามแล้วมาดูกันเลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye สวัสดีชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ มากันที่ข่าวแรกอย่างสีเหลือง yellow มีด อีโต้มะม่วง mango ใช่ค่ะ ข่าวแรกของเราเกี่ยวกับมุกพวกนี้อ่ะแซวๆไป เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ ทาง LOGA แบรนด์คนไทยเนี่ยได้ออกข้อมูลมาเพื่อสอบถามความสนใจเกี่ยวกับเจ้า LOGA X DURGOD ในรุ่น Mango Sticky Rice ซึ่งจะเป็นคีย์บอร์ดที่มีการปรับแปลงสเปคมาจากรุ่น DURGOD เค สามสิบสาม ดับเบิลยู Plus โดยลวดลายการดีไซน์จะมีโทนสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะคะ มาแทนเกี่ยวกับสีของมะม่วง แล้วก็มีน้องมะม่วงมาด้วย พร้อมกับโทนด้านในที่จะเป็นโทนสีขาวแทนตัวข้าวเหนียวแล้วก็น้ำกะทิ แล้วยังเสริมกิมมิคเล็กๆ มาตรงบริเวณปุ่ม Enter ที่เป็นส้อมเหมือนกับเราเนี่ยกำลังรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ โดยข้อมูลจากทางแบรนด์ค่ะก็จะมีการบอกเกี่ยวกับสเปคคร่าวๆที่อัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับราคาที่คาดว่าจะขายในอนาคต โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท โดยสเปคภาพรวมเนี่ยให้มาก็ถือว่าค่อนข้างจะสมกับราคาอยู่นะ หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดคอมเมนต์โพสต์ของทาง LOGA กันได้ ในอนาคตเฟซก็คาดหวังว่าจะมีน้องข้าวเหนียวมะม่วงมาอยู่บนโต๊ะคอมของพวกเรากันนะคะมาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ ล่าสุดทาง Qwertykeys ได้ออกภาพ spoil ตัว QK100 มาแบบสดใหม่ล่าสุดมากๆ แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือเหมือนน้องเนี่ยจะมีจอ LCD มาให้ด้วย เป็นจอขนาดเล็กๆนะคะ ตรงบริเวณ Navigation Key แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนค่ะว่าภาพเหล่านี้เนี่ยยังไม่ใช่ตัว Final หรือว่าโปรเจกต์แบบสรุปรายละเอียดเต็มๆนะ ยังไงก็ต้องรอเกี่ยวกับ ไอ ซี อีกรอบนึง รวมไปถึงตอนประกาศขายด้วยค่ะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนแหละที่เป็นแฟนๆ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องตั้งตารอตัว QK100 กันอยู่แล้ว เพราะเป็นบอร์ดราคา budget จากค่ายที่อยู่คู่บุญมาหลาย layout เหลือเกิน ถ้าเกิดน้องมีรายละเอียดออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟซจะรีบทำคลิปมาสรุปให้ดูกันเนาะ ยังไงก็รอติดตามกันได้น้องดีไซน์สวยจริงๆ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับป้ายยา News ที่คาดว่าชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทั้งหลายคงกระเป๋าตังสั่นรับซัมเมอร์แน่นอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะคะ ยังไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาเยอะแยะมากมาย แต่หากมีเนี่ยจะรีบมานำเสนอให้ดูกันเลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย